JooKkuI Channel เนี่ยจะมีหลายอย่างนะครับ วันจันทร์เนี่ยจะเป็นการ์ดเมจิกนะครับ วันอังคารเนี่ยจะเป็นพาเที่ยว วันพุธนี่จะเป็นเกมนะครับพฤหัสจะเป็นเลโก้จีน ส่วนวันศุกร์จะงดนะครับ ยกเว้นบางศุกร์จะมีตอนพิเศษอะไรอย่างนี้ ส่วนวันเสาร์ก็จะเป็นทามิยานะครับ แล้วก็วันอาทิตย์ก็จะงดนะครับ ยกเว้นว่าจะมีตอนพิเศษหรือรีบลงอะไรของมาใหม่พิเศษอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเป็นวันศุกร์กับวันอาทิตย์นะครับ ที่จะลงอะไรก็ได้นะครับ ที่เหลือก็จะตามตารางคือจันทร์การ์ดอังคารเที่ยว เกมพุธนะครับ แล้วก็พฤหัสเลโก้ แล้วก็เสาร์ก็เป็นทามิยานะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปพาเที่ยวนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปจะมีพาไปกินเนื้อ A5 ด้วยนะครับ อย่าลืมดูให้ถึงตอนจบนะครับ พร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ
JooKkuI Channel ภูมิใจเสนอ
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับจุ๊กกุ่ยพาเที่ยวนะครับ episode ที่ 42 แล้วนะครับนาโกย่าโอสุนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน MANDARAKE นะครับ จากแผนที่นะครับจากคลิปที่แล้วเนี่ยซุปเปอร์โปเตโต้นะครับจะเป็นจุดสีแดงที่เราเห็นนะครับส่วน MANDARAKE เนี่ยจะเป็นจุดสีน้ำเงินฟ้าๆนะครับที่เป็นชื่อภาษาญี่ปุ่นนะครับที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้นะครับนี่คือร้าน MANDARAKE เลยนะครับ คลิปนี้ถ่ายเมื่อวันที่ 21 ตุลา 2562 นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะก็คือต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ นี่เราจะขึ้นมาชั้นน่าจะชั้นที่2นะครับชั้นที่2ก่อนนะฮะ เราก็จะมาดูทามิยากันก่อนเลยนะครับนี่ก็จะมีโมเดลมากมายนะครับ วันนี้ร้านคนค่อนข้างเยอะนะครับผมก็เลยต้องแพนไปแพนมาหลบเหมือนเดิมนะครับต้องขอโทษด้วยเดี๋ยวก็มึนหัวอีกเหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้ที่เราเห็นก็คือรางทามิยาแบบของแท้นะครับกล่องเบ้อเริ่มเลยนะฮะ วางไว้บน หลังตู้นะฮะ หลังตู้หรือบนตู้บางคนเรียกหลังตู้บางคนเรียกบนตู้ <laughs> นะครับอ่ะเราหันมานี่นะครับทามิยาก่อนนะฮะโมเดล เมื่อกี้มีคนยืนอยู่นะครับอ่ะโอเคเขาไปแล้วนะครับ นี่นะครับนี่ ไดนาฮอคบิ๊กวิกนะครับอันนี้คือ Desert Golem GPA ที่ผมซื้อกลับมานะครับเคยรีวิวไปแล้วนะนี่ นะครับมี Proto Saber Evo นะครับอันนี้ Thunder Shot ตัวใหม่นะฮะรหัส 95 Neo Falcon อันนี้โคเปนนะครับตัวพิเศษเลยนะฮะ 2,800 เยนนะครับ โคเปนตัวที่เป็น body แบบพิเศษอะนะครับ Neo Falcon สีเหลืองใสนะครับนี่ 5,500 เยน นะฮะยังหาได้อยู่แต่ราคาสูงมากนะครับนี่ครับ Big Wig RS นะครับอันนี้ไม่ได้ซื้อมาอันนี้ มิคุนะครับมิคุ 4,000 เยนเคยซื้อตั้ง 5,500 นะนี้แต่ว่ามีตั้ง2อันแล้วไงก็เลยไม่ซื้อแล้วนะครับ ส่วนในนี้ครับนี่ Mechanical Series นะครับ Spin Viper นั่นเอง 5,000 เยนนะครับ ผมเข้าใจว่าเดี๋ยวคง reproduct นะครับพอดีว่า ตอนนี้เนี่ยมีข่าว reproduct ออกมาแล้วพอดีนะฮะ นี่ 2,800 เยนนะครับ Super Avante White นะครับตัวนี้สวยนะ แล้วก็นี่นะครับตัวฮุนไดอวันเต้ แล้วก็พวกรถเหล็กรถโมเดลนะครับ นี้ทามิยาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับมีก็ราคาค่อนข้างแพงนะครับเดี๋ยวเราดูอย่างอื่นกันนะฮะ วันนี้เรามาเดินวนๆดูกันนะครับ อ๋อก็จะมีกันพลานะครับมีกันพลานี่ ทั้งแบบรุ่นใหม่รุ่นเก่า SD อะไรนะครับเยอะแยะไปหมดเลยนะครับสำหรับร้านนี้นะ ร้านนี้เขามีชื่อเสียงมากนะครับที่ โตเกียวจะเป็นตึกสีดำ8ชั้นนะครับ บางคนก็เรียกตึกดำตึกดำนะฮะก็คือร้านเดียวกันนะฮะเจ้าของเดียวกันชื่อร้านชื่อเดียวกันนะฮะชื่อ MANDARAKE นะครับทีแรกผมอ่านเป็นแมนเดรกแมนเดรกนะฮะตั้งแต่เมื่อ12ปีก่อนนะฮะครั้งแรกผมไปปี 2008 อ่ะ นี่ฮะกล่องเขียวนี่กันดั้มยูนิคอร์นนะครับได้ข่าวว่าเป็นตัว limited ถ้าเป็นสีแปลกๆแบบนี้นะครับ นะฮะครั้งแรกผมไปปี 2008 ก็เจอ MANDARAKE แล้วอันนี้นะครับนี่เป็นเซย่าพวก อะไรนะ <laughs> ผมเรียกไม่ถูกนะฮะ 30,000 กว่าเยนนะฮะพอดีไม่ได้เข้าไปในสายนี้นะแต่ก็พอมีบ้างนะฮะ 2-3 ตัว ก็ซื้อไม่ไหวนะครับนี่ อันนี้ถ้าใครเคยย้อนกลับไปดูตอนที่ 20 ถึง 30 ประมาณนี้นะครับจะมีไป Hobby Off นะครับราคาถูกกว่านี้เยอะมากนะครับ พวกนี้ก็คือผ่านมาหลายปีแล้วแล้วก็ราคามันก็สูงขึ้นนะครับไอ้พวกที่เป็นกล่องบางๆนะครับเซย่ากล่องบางๆล็อตที่ตัวเขาเรียกอะไรตัว วางอ่ะมันเป็นโฟมนะครับ นะฮะสมัยก่อนถูกนี้เยอะเลย นะครับแล้วก็เนนโดรอยนะฮะโอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดนะฮะร้านนี้เขาค่อนข้างมีชื่อเสียงในด้านแบบ ของเล่นนะครับพวกโมเดลพวกมังงะเก่าๆนะครับการ์ตูนเก่าๆอะไรเงี้ยจะมีขายด้วยนะครับ มีเกมนิดหน่อยที่อากิฮาบาระนี่จะเยอะกว่านี้นะครับ นี่พวกโมเดลนะฮะ โมเดลสาวน้อยก็น่ารักดีนะครับ น่ารักดีแต่ว่าผมไม่กล้าซื้อมานะ ไม่กล้าซื้อมาไม่ใช่เพราะอะไรมันกินที่กล่องมันใหญ่แล้วก็ไม่ใช่สายผมด้วยผมก็เลยไม่ค่อยเท่าไหร่ ถ้าเป็นโมเดลแบบ มาริโออะไรเงี้ยผมคงซื้อกลับมาแล้ว นะครับพวกกล่องเล็กๆนี่ชอปเปอร์นะครับเขาก็จะเขียนบอกไว้ว่าอะไรหายอะไรไม่ครบนี่พวกเลโก้นะครับซอง พวกนี้ราคาก็ เนี่ยครับ 1,000-2,000 เยน ผมไม่รู้ว่ามันถูกหรือมันแพงยังไงนะครับ ชาวเลโก้แท้เนี่ยก็ต้องลองส่องดูนะครับนี่มีเฟอร์รารี่ด้วยนะฮะ สวยงามเยอะแยะมากมายนะครับมีพวก อะไรกาชาปองก็มีนะครับ นี่พวกของที่ระลึกในเกมในอนิเมะอะไรเงี้ยครับพวกเสื้อ เยอะแยะเต็มไปหมด ก็ คิดว่าน่าจะครบชั้นแล้วนะฮะก็เดี๋ยวเราไปอีกชั้นหนึ่งดีกว่านะครับขึ้นชั้นข้างบนนะฮะ นี่ระหว่างทางก็เยอะแยะนะครับ เต็มไปหมดนี่เดินกลับมาที่เดิมนะฮะเซย่าเดี๋ยวก็ต้องเดินไปตรงบันไดเลื่อนนะครับ ที่เดิมตอนที่เมื่อกี้เราขึ้นมานะฮะ นี่แต่ละชั้นเขาต้องแยกกันจ่ายนะครับเขาจะมีตัวสแกน กันขโมยด้วยนะครับไม่ใช่แบบว่าซื้อชั้น3แล้วไปจ่ายชั้น2 ซื้อชั้น2ไปจ่ายชั้น1อะไรอย่างนี้ ไม่ได้นะครับเขาแยกชั้นกันนะครับ ที่นี่มีเคลม VAT นะครับแต่ว่าต้องเคลมเป็นชั้นๆไปนะครับ ก็เกิน 5,500 เยนนะครับ ก็ถึงจะเคลม VAT ได้นะครับ ชั้นนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะครับเป็นพวกหนังสือนะฮะ ก็ลงมาดีกว่านะครับนี่ ยานรบยามาโตะนะครับเรือรบ ยามาโตะ แล้วแต่คนเรียกยามาโตะยามาโตะนะครับ นี่นะฮะนี่คือชั้นที่เมื่อกี้เราเดินมาแล้วนะครับ ลงมาข้างล่างไอ้นี่ ผมจำชื่อไม่ได้อยู่ Final นะครับอยู่เกม Final ลงมานะครับ นี้ไปชั้นล่างนะครับก็จะมีพวกของสะสมพวกหุ่นสังกะสีนะฮะโมเดลการ์ดสแตมป์เหรียญ การ์ตูนมังงะโอ้โหเยอะแยะไปหมดนะฮะชั้นนี้เรียงแบบเต็มที่ เต็มพื้นที่อ่ะนะครับก็จะมีเกมด้วยนะฮะมีเกม PS4 แต่ว่า บอกได้เลยว่าแพงกว่าร้านอื่นนะครับถ้าใครหาไม่ได้จริงๆค่อยมาซื้อที่ร้านนี้นะครับ แต่ว่าที่อากิฮาบาระนี่จะมีเกมเก่าด้วยมีแฟมิคอมมีซูเปอร์แฟมิคอมแต่ว่าสาขานี้ไม่มีอ่ะผมดูแล้วนะครับมี PS4 มี Nintendo Switch อะไรอย่างนี้นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นหนังสือนะครับหนังสือ มือสองอ่ะก็ขายไปขายมารับซื้อด้วยนะครับ พวกนี้เป็นพวกแบบวินเทจนะครับก็คือแบบจะเก่าเก่ามากๆเลยนะครับนี่ ผีน้อยคีทาโร่อะไรนะคิวทาโร่นะครับ นะฮะแล้วก็จะมีแบบลายเส้นที่แบบคุ้นๆอะไรเงี้ยแต่จำชื่อไม่ได้นะฮะ มีพวกเจ้าหนูอะตอมมีปาแมน อะไรอย่างนี้นะฮะ ก็มีของนักเขียนดังๆหลายท่านแต่ผมไม่พูดชื่อดีกว่าเดี๋ยวพูดชื่อเขาผิดนะครับ <laughs> นะครับแล้วก็พวกมังงะต่างๆพวกนิตยสารก็มีนะครับ นี่นะฮะ เยอะแยะมากมายนะครับ ทั้งการ์ตูนใหม่การ์ตูนเก่าพวกนี้น่าจะค่อนข้างใหม่หน่อยนะครับ เห็นมีมิกซ์ด้วยนะครับ1 2 3นี่ ตอนผมมามีแค่3เล่มนะครับไม่รู้มีเล่มอื่นหรือยัง นะครับแล้วก็พวกแบบนี่แผ่นไวนิลนะครับแผ่นเขาเรียกอะไรแผ่นเสียง นะฮะเพลงประกอบเกม นะครับแล้วก็นี่เป็นพวกแบบ กันแดด นะฮะแล้วก็พวกของที่ระลึกทั้งหลายจากเกมจากการ์ตูนอะไรประมาณนี้นะครับ มีปาแมน นะฮะ โอ้เยอะแยะเพียบ Dungeons and Dragons นะครับเข็มกลัดต่างๆลายการ์ตูนลายอนิเมะอะไรประมาณนี้ครับนี่มีบอร์ดเกมด้วยอากิโคล่าน่าจะเป็นตัวพิเศษนะครับ เพราะว่าอยู่ในตู้นี่ เอ้ยผมไม่เคยเห็นปกนี้อ่ะมันคืออะไรอะฮะ มันคือ Neo Geo นะครับแต่ผมไม่เคยเห็นปกนี้ Samurai Spirit ซีลด้วย 8,000 เยนเอง อ๋อเป็นของ PS4 เป็นของ PS4 อ๋อโอเคโอเค นะครับเพิ่งเคยเห็นไม่แน่ใจนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นนี่บอร์ดเกมนะฮะ Camel Up นะครับ Pandemic พวกนี้เป็นของญี่ปุ่นหมดเลยฮะอิสตันบูลภาษาญี่ปุ่นนะครับ เป็นบอร์ดเกมแปลภาษาญี่ปุ่นหมดเลยนะฮะ ก็มีหลายอันที่คุ้นๆเนี่ย Ticket to Ride นะครับ บางอันก็ไม่คุ้น Warhammer Pandemic ตัวเสริมนะครับ Dixit นะฮะ โอ้เยอะแยะ Citadel นะฮะตัวเสริมตัวหลัก เยอะแยะไปหมดนี่ก็ Dixit นะครับ Fallout ก็มีบอร์ดเกมนะฮะ Citadel นะครับแล้วก็มีเกมอื่นๆที่ ไม่เคยเห็นเลยนะฮะก็มีเยอะแยะ ซื้อมาก็ไม่รู้จะเล่นได้หรือเปล่าเล่นไม่เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ <laughs> นะครับก็เห็นจะมีPS4 อยู่แถวหนึ่งนะครับแล้วก็มี Nintendo Switch อยู่นิดหน่อยฮะแล้วก็มีพวกการ์ดนะฮะการ์ดจากการ์ตูนมังงะอะไรอย่างงี้นะครับ นี่แล้วก็มีพวกของที่ระลึก จากเกมจากมังงะนะครับ พวกนี้เป็นของเล่นวินเทจนะครับเป็นพวกสังกะสี อะไรอย่างนี้นะครับ ไฟเบอร์กลาสอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ เยอะแยะนะครับก็ เดินได้ครึ่งวันนะครับแต่ว่าวันนี้ผมรีบนะครับก็เลยอาจจะต้อง เร็วนิดหน่อยก็ เนี่ย3คลิปล่าสุดนะครับ ก็คือภายในวันเดียวกันเลยนะครับมาตั้งแต่เช้ายันเย็นน่ะ นะครับอันนี้ก็ตอนนี้ที่ผมถ่ายนี่ก็ช่วงเย็นๆแล้ว นะครับ นี่ฮะหุ่นสังกะสี หุ่นเหล็กต่างๆนะครับโอ้โหเพียบ มีแบทแมนด้วยโดเรมอนนะฮะ ยานสังกะสีต่างๆพวกอะไรไพ่การ์ด เขาเรียกอะไรฮานาฟุดะผมไม่รู้เหมือนกัน นี่ปาแมนนะครับอันนี้ค่อนข้างใหม่หน่อย โดเรมอนเป่าลม อันปันแมนอันนี้เปกโกะนะครับเป็นชุด วันเด็กผู้ชายวันเด็กผู้หญิงอะไรประมาณนี้นะครับ มีพวกหุ่นสังกะสีนะครับ สวยงาม นะฮะมาซินซาก้ามาซิงเกอร์แซดนี่นะฮะ ซันตาคลอสนะฮะ นี่อะไรมูมิน20,000 เยนโห มันคืออะไรทำไม20,000 เยน สุดยอด นะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะท้ายคลิปเนี่ยเราจะมีเนื้อ A5 กันนะครับแต่ว่าก่อนจะไปเนื้อ A5 กันเดี๋ยวเราไปแวะร้านการ์ดนิดนึงนะครับร้านนี้ก็คือร้านการ์ดนะครับชื่อร้าน Big Magic อยู่ตรงหัวมุมนะครับถ้าใครย้อนกลับไปดูในแผนที่นะครับก็จะอยู่ตรงหัวมุมมันจะเขียนว่า Hobby Card อะไรประมาณนี้นะครับ ระหว่างที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยคือชุด Throne of Eldraine เพิ่งออกมานะครับเพิ่งออกมาเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ ไม่แน่ใจตกลงมาตุลาหรือมันพฤษภากันแน่น่าจะประมาณนั้นนะครับ ผมก็จำวันไม่ได้ <laughs> นะครับ Bazaar of Baghdad จูซามดิจินนะฮะโอ้โห Undermine for ญี่ปุ่นโอ้โห น่าจะซื้อมาเนอะแต่ผมซื้อนี่มานะครับนี่ทอแบรนด์กับ ไอ Fervent Champion นะครับตัวที่เป็น showcase มานะครับ นี่แล้วก็พวก Expedition นะครับนี่สวยงาม เยอะแยะนะครับ ก็เอามาให้ดูกันเพลินๆนะครับ นี่เขาก็มีพวกอะไรอะ แพ็กเกจชุดเก่านะครับ Commander ซองชุดเก่าพวก Duel Deck อะไรอย่างงี้นะครับเพียบเลยนะครับ นี่แล้วก็มีขาย ซิงเกิลนะครับมีซองแล้วก็มีที่นั่งเล่นด้วยนะครับ นี่ร้านเขาอยู่ชั้น2ชั้น3นี่ฮะ เรามากินเนื้อ A5 กันนะครับนี่ ย่างบนเตานะครับนี่สวยงามนะฮะ ร้านนี้อร่อยมากนะครับเป็นเนื้อ A5 ฮิดะนะครับคือเป็น วัวของ ภูมิภาคเขาอะนาโกย่านะครับผมก็ไม่ได้รู้รายละเอียดอะไรมากมายแต่จะบอกว่ามันค่อนข้างมันนะครับนี่ดูเนื้อ มันเต็มไปหมดเลยครับนี่คือเนื้อ A5 นะครับนี่เนื้อ A5 มันจะมันแบบ เลี่ยนเลยนะ ก็ ย่างตามที่เขาบอกนะครับเขาจะมีมาบอกนิดนึงว่าแบบ ย่างให้ดูก่อนหนึ่งอันเลยอย่างนี้นะครับว่าคนย่างแค่เท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับแต่ เนี่ยผมชอบให้มันแบบ สุกมากกว่าผมไม่ชอบมันแดงๆนะเวลาแดงๆแล้วมันรู้สึกเหมือน เลือดๆผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับแล้วก็ย่างใส่ต้นหอมกับซีอิ๊วนะครับ เครื่องเคียงเนี่ยเป็นกะหล่ำคลุกน้ำมันงาอร่อยมากนะครับกะหล่ำคลุกน้ำมันงาอร่อยมาก เราจะจิ้มกับโชยุหรือเราจะจิ้มกับวาซาบิก็ได้นะครับนี่เขาบอกให้ทำแบบนี้นะครับห่อ นี่อย่าสุกมากให้แดงนิดหน่อยนะครับนี่ แล้วก็ห่อนะครับน้ำมันเพียบเลยนะครับ น้ำมันหยดเลยครับ ใครเคยกินล็อกคาเซนอย่าเอามาเทียบกับที่นี่นะครับ ล็อกคาเซนนี่แบบโอ้โห Can't be compare นะครับ ที่นี่แบบสุดยอดกว่าเยอะนะครับ มีเครื่องเคียงนะครับ เครื่องดื่มก็มีนะฮะนี่เขาจัดร้านเป็นส่วนตัวมากนะครับ มีผ้ากั้นนะครับ เงียบสงบมากนะครับ นี่คือโต๊ะข้างๆ แล้วก็นอกหน้าต่างนะครับ นี่ผมนั่งโต๊ะนี้ตรงข้ามโต๊ะ38จำเลขไม่ได้เหมือนกัน นะครับ นี่คือเตาเขาและนี่คือเนื้อ A5 ฮิดะนะครับ นี่ เขาก็เขียนไม่ผมไม่รู้ว่าเขียนว่าอะไรนะครับ พวก ชิ้นส่วนเนื้ออะไรเงี้ย ผมไม่ค่อย สันทัดเท่าไหร่ ผมสันทัดแค่กินอย่างเดียว นะครับ ดูลายมันของเนื้อนะครับ นี่ มันเนื้อแท้ๆนะครับ มันแทรกแท้ๆ ไม่ใช่แบบฉีดนะครับ นี่แบบมันแท้ๆของเขาเลยนะครับ เนื้อ A5 ฮิดะนะครับ นี่ หอมไหมหอมไหม <laughs> หอมไหม เดี๋ยวหลายๆคนจะบอกว่าโอ้ยมาญี่ปุ่นไม่เห็นกินเนื้อย่างเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะปล่อยยาวๆให้ดูกันนะครับ นี่ นะครับ ผมไม่ชอบให้มันแดงนะนี่ เราก็เอาต้นหอม นี่นะครับ ที่เขาคลุกซอสคลุกน้ำมันมานะครับ โปะเข้าไปนะครับ ต้องย่างทีละ2ชิ้นนะครับย่างเยอะกว่านี้เดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะพลิกไม่ทันนี่ เห็นความมันในจานไหมครับโอ้โหมันแผลบ เขาจะมีน้ำมันงา มีจิ้มโชยุนะครับ จิ้มวาซาบิก็อร่อยไปอีกแบบ มันไหม้ไปหน่อยนะครับ นี่ครับ ค่อยๆย่างทีละชิ้นนะฮะย่างทีละชิ้น หอมมากนะครับหอมมาก เริ่มสุกแล้วครับคือเวลาย่างเนื้อเนี่ยเขาให้ย่างทีละข้างนะครับให้สุกทีละข้าง ไม่เหมือนกับหมูนะครับหมูต้องพลิกไปพลิกมาใช่ไหม เนื้อนี่ต้องย่างให้สุกทีละข้างนะครับเขา บอกมาแบบนี้ นะครับก็ทำตามที่เขาบอกนะครับ รสชาติก็โอ้โห ชุ่มนุ่มในปากมากนะครับ แทบจะไม่ต้องเคี้ยวเลยเคี้ยว2คำมันละลายแล้วนะ <laughs> อร่อยมากนะครับอร่อยมากแล้วก็มันมากด้วยเหมือนกัน ค่าตับต้องสูงแน่นอนนะครับมันเยอะขนาดนี้ นะครับอ้าปากครับ อ้ามหน่อยแล้ว โอเคนะครับ จ่ายตังค์เรียบร้อยนะครับ ก็โดนไปเยอะอยู่นะฮะเขาก็ให้ของที่ระลึกมานะครับ เป็นซองน่าจะเป็นโชคลาภอะไรประมาณนี้ฮะนี่ครับเหรียญ5 เยนนะครับ เป็นเขาเรียกอะไรของ นำโชคของคนญี่ปุ่นเขานะครับ แล้วก็หมากฝรั่งไว้ดับกลิ่นปากนะครับ ร้านนี้นะครับ ร้านนี้ยากินิกุกิวอะไรไม่รู้นะครับ คลิปแบบนี้เพื่อนๆชอบกันหรือเปล่านะครับ ถ้าชอบนะครับ ฝากกดไลค์แชร์แล้วก็คอมเมนต์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับ
次は山の神、山の神。お降りの方はお知らせください。一岡台車の清掃員方面にお越しの方は、ここでお乗りください。
สำหรับคลิปต่อไปเราก็จะไป Bookoff สาขาไกลๆกันนะครับ ต้องนั่งรถนานนิดนึง
この車は左回り、
นะครับ อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะครับ
吉岡行きです。お乗り間違いのないようご注意ください。次、止まります。お降りの方は扉が開いてから席をお立ち願います。